สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot 99 นะคะ ในวันนี้เราจะมาเปิดไพ่เพื่อดูพลังงานใน Random ที่ว่าใครคนนั้นมองคุณยังไงเมื่อก่อนกับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน เปรียบเทียบกันเลยนะคะ เมื่อก่อนมองคุณยังไง ตอนนี้มองคุณยังไง เดี๋ยวจะเปิดพลังงานความรู้สึกของใครคนนั้น ที่คิดแล้วก็รู้สึกกับคุณเมื่อก่อนกับตอนนี้ ขอดูความรู้สึกของใครคนนั้นนะคะ ที่รู้สึกกับคุณ เมื่อก่อน เอาเมื่อก่อนก่อนนะคะ ความรู้สึกในอดีตก่อนมา ขอไพ่5ใบ ก่อนอื่นเลยนะคะหมอการต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านมากนะคะ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะ ผู้ติดตามทั้งเก่าและใหม่สำหรับการที่แบบว่ากดเข้ามาชมคลิปของหมอการแทบจะทุกคลิปนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆ ขอให้ลูกดวงทุกท่านนะคะ ได้รับแต่พรดีๆ สิ่งดีๆกลับไปนะ มา ขอดูพลังงานนะคะ พลังงานของใครคนนั้นที่รู้สึกกับคุณในอดีต เป็นเช่นไร ขอ5ใบ อันนี้คือเมื่อก่อนก่อนนะคะ 5ใบนะ มาดูกัน โอ้โห Eight of Swords ใบแรกก็มองว่าคุณเป็นเช่นไร อันนี้ในอดีต Queen of Pentacles Queen of Pentacles Queen เลยเหรอ ระดับ Queen The Magicians ในอดีตนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูไพ่พร้อมกันทีเดียว 5 ใบเลย Empress คุณเป็นคนวันพุธหรือวันศุกร์หรือเปล่า Six of Cups The Magician Empress Queen of Pentacles Eight of Swords แล้วก็ Six of Cups ในอดีตนะคะ แถวบนนี่คือความรู้สึกที่คนคนนี้ นึกถึงคุณในอดีต ในอดีตมองว่าคุณเป็น เป็นที่หนึ่งในใจเลยนะ เอาจริงขึ้น The Empress เนี่ย ที่สุดอะ ที่สุดเลย คือไม่ว่าคนคนนี้จะมีความสัมพันธ์กับใครบ้างอะแต่ที่หนึ่งคือคุณ มองว่าคุณมีความเป็นผู้ให้สูง แล้วก็เป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง ทำธุรกิจก็เก่ง คือไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะทำอะไรนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะชื่นชมคุณมากในอดีตนะ เป็นคนที่จิตใจดี มีความละมุน โอบอ้อมอารี น่ารัก ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือชายอะ คือดูแล้วเป็น feel ผู้ให้ อันนี้ในอดีตที่คนคนนี้รู้สึกกับคุณ คือภาพลักษณ์คุณ image คุณค่อนข้างดี Empress นี่มันคือที่สุดเลย คือคนคนนี้เคยตั้งเป้าแล้วก็ คือให้คุณยืนหนึ่งในใจอะค่ะ ถ้าคนคนนี้จะมีใครที่จะเป็นตัวจริงในชีวิตก็ขอให้เป็นคุณอย่างเงี้ย เพราะว่าดูแล้วคุณมีความ คือ ถ้าตั้งสเปคอะ ถ้าตั้งเป็นข้อๆอะคุณผ่านบททดสอบของคนคนนี้อะ แต่ในดีมีร้ายนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณขึ้น8ดาบ อันนี้คือความรู้สึกในอดีตนะ ที่คนคนนี้รู้สึกกับคุณ คุณค่อนข้างเป็นคนคิดมาก อันนี้คือสิ่งที่คนคนนี้ไม่โอเค แล้วมันเป็นพลังงานไพ่ใบแรก คุณดูเป็นคนชอบอยู่กับปัญหา บางทีปัญหามันก็เกิดเพราะคุณ คุณเป็นคนแบบว่าหมกมุ่น ชอบคิดแต่เรื่องที่มันทำร้ายตัวเองอะค่ะ บางทีก็อย่างที่พูดไปคือว่า ชอบเอาตัวเองไปอยู่ตรงกลางแล้วเอาปัญหามาล้อมตัวเอง พลังงาน8ดาบคือคนที่ อึดอัด อึดอัดบางทีปัญหามันมาจากตัวเรา แต่ด้วยความที่มันเป็น feel เหมือนกับว่าเส้นผมบังภูเขาตัวเราเองเราจะมองไม่เห็นข้อด้อยข้อเสียของตัวเอง มันจะต้องให้บุคคลภายนอกเป็นคนมอง ซึ่งบางที บุคคลภายนอกเขาก็อาจจะเคยเตือนคุณ แต่ด้วยความที่คุณเป็นระดับควีนน่ะ คุณอาจจะฟังนะ แต่คุณอาจจะไม่ทำตาม คุณค่อนข้างเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ อันนี้คือข้อเสียนะ แต่โดยรวมไพ่5ใบเสียใบเดียว ก็คือว่าในอดีตคนคนนี้คิด โฟกัสไว้กับคุณเลยว่าอยากให้คุณอะ คือตัวจริง อยากให้คุณเป็นที่หนึ่ง แล้วคุณก็พร้อมเพียบพร้อมในทุกๆเรื่องทุกๆด้าน หน้าที่การงาน บุคลิกภาพ ความเหมาะสม ฐานะทางการเงิน อันนี้สำคัญ เพราะไพ่คุณขึ้นระดับ Queen of Pentacles คนคนนี้ค่อนข้างโฟกัสเรื่องเงินนะ เอาจริงๆ แล้วไพ่คุณขึ้นระดับราชินีอ่ะ คุณไม่มีข้อเสียไง คุณเป็นคนที่คุณน่าจะมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจส่วนตัวแล้วก็เป็น feel ของคนที่หาเงินเก่ง ใช้คำว่าหาเงินเก่งก็ได้ ต่อให้คุณทำงานประจำอ่ะ คุณก็อาจจะมี รายได้เสริม 1 2 3 คือความสามารถคุณมันเยอะอ่ะ คุณก็ทำได้นะคะ ดูแล้วเป็นคนที่มีความพร้อม เหมาะ สอบผ่านใช้คำนี้ก็ได้ แต่ในด้านข้อเสียก็คือเป็นคนที่ ชอบเอาตัวเองไว้กับปัญหา พลังงาน ไพ่5ใบขึ้นดี4ใบ อันนี้คือในอดีตนะ งั้นเรามาดู ตอนนี้ด้วยดีกว่าค่ะ ขอเปิดไพ่เพิ่มอีก5ใบ แล้วความรู้สึกตอนนี้ล่ะ ที่คนคนนี้เขา มองคุณ ตอนนี้เขาคิดว่าคุณเป็นยังไง มา ขอไพ่อีก5ใบค่ะ แล้วคนคนนี้เวลามองมาที่คุณตอนนี้คิดแล้วรู้สึกว่าคุณเป็นเช่นไรเป็นยังไง มาดูกัน ขึ้น Four of Pentacles Four of Pentacles ขึ้นพลังงานชาวธาตุดิน ตอนนี้ 4เหรียญ ขึ้น Page of Wands พลังงานธาตุไฟ ขึ้นพลังงาน Ace of Cups ไพ่ใบนี้มา การเองก็ตกใจนะคะเนี่ย <laughs> Ace of Cups เลย โอ้ เลข4มาอีกแล้ว คุณเกิดวันที่4หรือเปล่าเนี่ย คุณหรือเขา Four of Wands Four of Pentacles Four of Wands Page of Wands แล้วก็ Ace of Cups อีกใบหนึ่งค่ะ คุณเป็นชาวราศีกุมไหม หรือว่าใครคนนั้นเป็นชาวราศีกุม The Star สักครู่นะคะ ณเวลานี้นะคะ ที่คนคนนี้มองคุณ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ อันนี้อดีต อันนี้ปัจจุบัน แถวล่างคือปัจจุบัน คนคนนี้รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ มีความหนักแน่น มีความมั่นคง มีภาวะของความที่เป็นคนที่กล้าคิด กล้าตัดสินใจ เป็นคนฉลาดมาก เป็นคนที่หัวดี เป็นคนที่มีความคิดริเริ่ม ซึ่งบุคลิกพวกเนี้ย ในอดีตคนคนนี้ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็น คือคุณอาจจะไม่มีโอกาส หรือว่าอาจจะไม่มีจังหวะได้แสดงความสามารถที่ตัวคุณมี ให้คนคนนี้ได้เห็น ในอดีตนะคะ คือคนคนนี้เหมือนกับว่ามาเจอคุณในตอนที่มันเหมือนกับว่าทุกอย่างในชีวิตคุณมันพร้อมไปหมดอะ แล้วคุณก็เหมือนเป็นฟีลของคนที่บริหารจัดการชีวิตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดูว่าชีวิตคุณแบบ เขาเรียกว่าอะไร คือแบบ อยู่ในระดับที่โอเคอะ ไม่ขึ้นสุดไม่ลงสุดอะ คือคนคนนี้อาจจะมาเจอคุณในช่วงที่คุณแบบว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ชีวิตมันโอเคทุกอย่าง ยังไม่มีปัญหา ในอดีตนะคะ เหมือนกับว่ามาเจอในตอนที่พร้อมอะ ฉะนั้นมันจะไม่เห็นข้อเสีย คนเราถ้าชีวิตทุกด้านมันพร้อมมัน perfect มันไม่มีปัญหา มันไม่ติดโน่นนี่นั่นอะ มันก็จะไม่เครียด อันนี้พูดกันตรงๆเลย คือปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ หนึ่งเรื่องเงิน อันนี้สำคัญ สองก็คือเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน คนเราถ้าไม่มีประเด็นสองเรื่องเนี่ย ชีวิตมันก็จะ happy อะ จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรโน่นนี่นั่นหรอก ซึ่งก่อนหน้านั้นอะ คุณก็น่าจะเป็น feel ของคนที่ชีวิตไปได้เรื่อยๆ ไปได้เรื่อยๆ คือไม่ติดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้ชีวิตได้แบบ slow life อะ คนคนนี้ถึงมองว่าคุณมีครบทุกอย่างไง เสียแค่ว่าเป็นคนคิดมากชอบอยู่กับปัญหาแค่นั้นเอง ตรงนี้มันสามารถพูดคุยปรับเปลี่ยนกันได้ แต่ณปัจจุบัน คนคนนี้เหมือนกับว่าได้เห็นคุณในอีกเวอร์ชันหนึ่ง เห็นความสามารถจริงๆ ซึ่งคุณมีในตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ด้วยความที่คุณอาจจะไม่มีจังหวะ หรือไม่มีโอกาสในชีวิตที่จะได้แสดงศักยภาพแล้วก็ แสดงความสามารถของคุณอะให้คนรอบข้างคุณได้เห็นอะ แต่ตอนนี้คุณได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีดีมากกว่าที่คนคนนี้เคยคิด หรือเคยเห็นมา ชีวิตคุณอาจจะเจอจุดพลิกผันมาก็ได้ ตอนที่มีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตนะคะเหมือนกับว่า พวกคุณเคยศึกษาดูใจกัน แล้วพวกคุณก็มีประเด็นห่างหายจากกันไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงที่มันห่างหายนี่แหละ น่าจะเป็นจุดพีคของชีวิตคุณ มันทำให้ชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนไปคนละรูปแบบ การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆ นานา หรือแม้กระทั่งสายอาชีพอะเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลย คุณอาจจะเป็นคนที่เคยทำธุรกิจอีกแบบหนึ่ง แต่พอชีวิตคุณประสบปัญหา ชีวิตคุณพลิก คุณก็ไปทำอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันดูแหวก ดูต่าง ดูแบบ ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะทำได้ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความสามารถตรงนี้คุณมีอยู่แล้ว คุณขึ้นพลังงาน Page of Wands เนี่ย คุณเป็นคนหัวดีนะ ถ้าคุณเรียนคุณก็เป็นคนเรียนเก่ง คุณเป็นนักวางแผนที่ดีเลย เป็น feel ของคนทำงานที่จะต้อง มีขั้นตอนนะคะ มีขั้นตอนการปฏิบัติอะ1 2 3อะ ซึ่งการใช้ชีวิตของคุณก็เป็นรูปแบบนี้ แต่ในอดีตคนคนนี้ไม่เคยเห็นไง ด้วยความที่อย่างที่บอกมาเจอกันในตอนที่ ต่างคนต่างพร้อมอะค่ะ มันเลยไม่เห็น มันไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาไง มันไม่มีอะไร เกิดขึ้นมาแล้วให้คุณต้องมาจัดการมาแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากที่มันห่างหายกันไปอะ อาจจะนิ่งกันไปเฉยๆนะ อาจจะเป็น feel ต่างคนต่างแยกย้ายไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันนะคะ อาจจะแบบว่าคุณอาจจะสอบได้ทุนไปเรียนต่อ ใครคนนั้นอาจจะต้องย้ายไปทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้แบบตัดความสัมพันธ์กันอะ แต่มันมีเหตุจะต้องทำให้พวกคุณห่างกัน เพราะอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ย ซึ่งระยะห่างตรงนี้แหละมันทำให้คุณได้โชว์ ความสามารถที่แท้จริงของคุณออกมา ซึ่งคนคนนี้ไม่เคยเห็นเลย แล้วก็ไม่เคยคิดว่าคุณจะทำได้ด้วย คนคนนี้ค่อนข้างรู้สึกว่าคุณดูแบบ Amazing มาก ไพ่ใบแรกคุณขึ้น Four of Pentacles เนี่ย คุณเป็นคนที่หนักแน่นมากนะ คือคุณเป็นคน อยู่กับความเป็นจริงของชีวิตนะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่า ใช้คำนี้ก็ได้นะคะ รู้จักกิน รู้จักใช้ ประหยัดมัธยัสถ์ต่อให้คุณมีเยอะคุณก็ไม่สุรุ่ยสุร่ายนะ พลังงานสี่เหรียญนี่คือคนที่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็ไม่ได้ บางตำราอาจจะบอกว่าสี่เหรียญยึดติด แต่การมองว่าสี่เหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรในด้านของความที่ รู้จักพอค่ะ รู้จักคำว่าพอดีสำหรับตัวเอง ซึ่งคำว่าพอดีของแต่ละท่านก็ไม่เท่ากัน อันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะ บริบทของแต่ละคน ซึ่งตัวคุณอะอยู่ในคำว่าพอดีจริงๆ ซึ่งคุณได้ทำแล้วก็ได้ใช้ชีวิตให้คนคนนี้เห็นแล้วว่าคุณเป็นคนเช่นนั้น ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็น feel ของคนที่ใช้เงินแบบมือเติบเลยก็ได้ ขึ้น Queen of Pentacles เนี่ย คุณน่าจะติดแบรนด์นะ เอาจริง น่าจะเป็นคนที่ใช้ของแบรนด์ อาจจะไม่ได้แบรนด์จ๋าทั้งตัว แต่ก็ แต่ก็ต้องมีอะค่ะ ใน body ของคุณไม่ส่วนใดก็ส่วนหนึ่งต้องมีแบรนด์อะ จะแบรนด์แพงแค่ไหนก็ช่างอะแต่ถือว่าเป็นแบรนด์อะ น่าจะเป็น way นั้น แต่เดี๋ยวนี้คุณสบายๆ ชิลๆ ง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย อยู่กับความเป็นจริงของชีวิตณขณะนั้น อันนี้คือคุณ ซึ่งก่อนหน้านั้นคนคนนี้ไม่เคยเห็นเลย แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าคุณจะ มีความสามารถในอีก เวอร์ชันหนึ่ง ซึ่งคนคนนี้รู้สึก ว้าว แล้วก็รู้สึกทึ่งในตัวคุณมาก ไพ่ใบปิดตอนนี้นะคะ คุณขึ้น The Star คนคนนี้มองว่าคุณอะเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตนเอง แล้วอยู่ได้ดี แล้วก็ดู happy มีความสุขดูหน้าไพ่สิ คุณมีรอยยิ้มอะ คุณ happy นะ คุณดูมีความสุขมากกับชีวิตที่อยู่ชิลๆของคุณอะคุณรักตัวเอง คุณกอดหัวใจตัวเอง feel ตอนนี้คุณน่าจะเป็นคนโสดที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ แล้วก็ดูดีมาก มีคนหลายคนโฟกัสมาที่คุณนะ คุณอาจจะไม่รู้นะคะ คือพลังงาน The Star เนี่ยมันเป็น feel ของคนที่อยู่ได้ด้วยตนเองแล้วดี แล้วก็อยู่ได้ดีด้วย เหมือนกับว่าตัวคุณอะ อยู่แบบเนี้ยใช้ชีวิตชิลๆแบบเนี้ยเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนรอบข้างคุณได้เห็นน่ะ ว่าการที่ คือคนเราไม่จำเป็นต้องหวังพึ่งคนอื่นเสมอไป คือคุณเหมือนกับว่าคุณใช้ชีวิตให้ดูเป็นตัวอย่างเลย คุณพึ่งตัวเองเป็นหลัก ทำทุกอย่างให้เต็มที่ตามความสามารถ ศักยภาพของคุณ สิ่งใดที่คุณไม่รู้คุณก็เรียนรู้ ใฝ่รู้อะค่ะ คุณเป็นคนใฝ่รู้อะเพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเอง คุณถึงสามารถขึ้นมายืนจุดนี้ได้ คุณถึงสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ขนาดนี้ ตอนนี้คนคนนี้ค่อนข้างรู้สึกว่าคุณคืออะไรที่แบบว่า คุณคือดาวเลยอะคุณคืออะไรที่แบบ เวลาคนคนนี้จะนึกถึงอะไรที่ดีๆ ก็จะต้องอมยิ้มแล้วนึกถึงคุณ คุณค่อนข้างเป็นอะไรที่ทำให้คนคนนี้รู้สึกประทับใจมากณเวลานี้นะคะ คือเมื่อก่อนก็มองว่ามองคุณดีแล้วนะ แต่ตอนนี้มองดียิ่งกว่าอีก เมื่อก่อนคุณยังมีข้อเสียคือว่าคุณเป็นคนที่ คิดมาก ชอบเอาตัวเองไปอยู่ในปัญหา บางทีตัวคุณเองนั่นแหละก็คือปัญหา แต่ว่า คุณมองไม่เห็น อันนี้คือในอดีตนะ แต่ปัจจุบันไม่เลย คุณเป็นเสาหลักให้ครอบครัวด้วย คุณขึ้นพลังงานสี่ไม้เนี่ย ตัวคุณเองอะเป็นเสาหลักให้ครอบครัว คุณค่อนข้างเป็นคนรักครอบครัวนะคะ คำว่าครอบครัวได้ทั้งสามีภรรยาแล้วก็ ญาติพี่น้อง หรือว่าบุพการีที่คุณยังต้อง support ดูแลได้หมดนะ ไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะอยู่ใน way ไหนสถานะไหน แต่คนคนนี้มองว่าคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบ เป็นคนที่ยืนหยัดได้ด้วยตนเอง เป็นคนที่ สามารถ สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตนเอง คือเป็น feel ของคนที่ พูดง่าย ๆนะคะ ไม่ต้องพึ่ง อันนี้ไม่ได้ blame ใครนะคะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่า คุณไม่ใช่ feel ของคนที่เกิดมาแล้ว ต้นตระกูลหาไว้ให้ หาไว้รออะแต่คุณเป็นคนที่มาหาใหม่ได้ด้วยตนเอง ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่มีเยอะ คือคุณมีเท่าไหร่ คุณก็พอใจแค่นั้น เพราะว่าไพ่ใบแรกของคุณขึ้นสี่เหรียญเนี่ย คุณเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่คุณมี ความสุขไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในบัญชีเสมอไป แต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขในบัญชีมันก็เป็นสิ่งสำคัญ ก็คือพอดีอะค่ะ ใช้ชีวิตอยู่บนความพอดีอะ คนเราก็ยังต้องกินต้องใช้มันก็เป็นเรื่องปกติ ซึ่งคุณเข้าใจจุดตรงนี้ คนคนนี้ก็เข้าใจคุณ เป็นคนไม่ยึดติดอะเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นลูกคุณหนูเลย แต่ปัจจุบันคุณก็ใช้ชีวิตสบายๆธรรมดาธรรมดาได้ เอาคุณก็อยู่ได้เงี้ย อยู่ได้ดีด้วย อย่างที่บอกอะซึ่งคนคนนี้ปัจจุบันค่อนข้างรู้สึกทึ่งกับความสามารถของคุณในเวอร์ชั่นแบบนี้แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่คนคนนี้ไม่เคยเห็น พลังงานค่อนข้างชัดเลยนะคะ ค่อนข้างชื่นชมคุณมาก แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรักด้วยนะ เอาจริงๆ คุณเป็นคนรักเดียวใจเดียว Ace of Cup คุณเป็นคนถ้าได้รักใครแล้วคุณไม่เปลี่ยนใจง่ายๆนะ ซึ่ง feel อย่างเงี้ยมันจะเป็นคนที่รักคนยาก ถึงความรักของคุณมันจะไม่อาจจะเป็นตัวจริงให้กันและกันได้ คุณก็จะเป็น feel ของคนที่รู้สึกดี แค่เก็บ moment ดีๆ แค่เก็บความรู้สึกดีๆ ไว้ในใจก็พอ ไม่จำเป็นจะต้องความรักของคุณคือความรักแบบที่ไม่จำเป็นต้องครอบครอง การที่คุณได้เห็นคนที่คุณรักมีความสุข คุณก็โอเค เป็น feel ผู้ให้อะโอ้โหแบบ สุดยอดค่ะ <laughs> คนคนนี้ค่อนข้างมองคุณดี ทั้งอดีตและปัจจุบัน อดีตคุณยังมีข้อเสียนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณเหมือนประสบการณ์ชีวิตอะค่ะ มันหล่อหลอมแล้วมันก็สอนให้คุณอะเรียนรู้อะคุณก็ปรับปรุงจุดไหนที่มันเป็นข้อเสีย คุณเป็นคนที่ปรับปรุงตัวเองไง อันไหนเป็นข้อเสียคุณก็ไม่ทำอีก อย่างที่แน่ๆก็คือว่าพลังงานแปดดาบอะคุณไม่มีละ คุณเป็นคนที่ไม่เอาตัวไปจมอยู่กับปัญหา อันนี้คุณก็เปลี่ยนมุมมองในแนวคิดแล้วอะคุณก็ถือว่าคุณปรับจุดที่ไม่ดีของตัวเอง คนคนนี้ค่อนข้างชื่นชมคุณมากนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ Random นี้ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์ ขอพระคุ้มครอง ขอบุญรักษา ขอเทวดาปกป้องทุกคนแล้วก็ทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ